วันนี้ จะขอพูดถึงเรื่อง พระคุณของแม่ ให้พวกเราได้ฟัง เพราะพวกเรานั้น ฟังธรรมะ กันมาหลายเดือนแล้ว ต่อไปจะเทศเรื่อง ของแม่ ที่ถูกลูกลืม ยังมีหญิงชราคนหนึ่ง ชื่อยายชื่น ยายชื่นนั้น มีอาชีพ หาผัก ขายของ เพื่อเลี้ยงชีวิต ยายชื่นนั้น มีลูกทั้งหมด สี่คนด้วยกัน ยายชื่นกับสามี ได้ทำงานหนัก เพื่ออยากจะส่งให้ลูก ทั้งสี่คนนั้น ให้ได้มีการศึกษา ที่ดี เหนื่อยเท่าไหร่ ไม่เคยท้อ เหนื่อยเท่าไหร่ไม่เคยบ่น เพราะว่า อยากจะให้ ลูกๆนั้น ได้ดิบได้ดี เมื่อยายชื่น กับสามี ได้ทำงานหามรุ่งหามค่ำโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยเลย จวบจนกระทั่ง ส่งลูกทั้งสี่คนนั้น ได้รับปริญญา ได้เรียนสูงทุกคน ข้างฝ่ายสามี ของยายชื่น ก็มาด่วนตายจากไปเสียก่อน ลูกๆทั้งสี่คน ของยายชื่นนั้น อุปมาอุปไมยว่า เหมือนนกที่มีปีก ที่แข็งแรงแล้ว ก็ย่อมจะบินออกจากรัง ฉันใดก็ฉันนั้น ลูกของยายชื่น ก็ออกจากบ้านไป ตั้งแต่เรียนจบ ไม่เคยกลับมาหายายชื่น อีกเลย ยายชื่นกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร้องไห้ทุกวัน เพราะว่า คิดถึงลูก ทั้งสี่คน ลูกไม่เคยกลับมาดูแล ไม่เคยส่งเงินไม่เคยส่งข่าวมาเลยว่า อยู่กันที่ไหน ยายชื่นเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรค เหม่อลอย ขายของไป ก็นั่งเหม่อ คนมาถามซื้อของ แกก็จับมือว่า ลูก อย่าจากแม่ไปไหนเลย แม่คิดถึงลูกตลอดเวลา แม่มีเงินสะสมไว้ได้หนึ่งล้าน แม่จะยกให้ลูก ฝ่ายคนที่มาซื้อผักก็ตกใจ ว่าหญิงชรานะที่ขายผักนั้น มาจับมือของตัวเองไว้ทำไม โดยไม่ปล่อย ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยโทรแจ้งความ ให้ตำรวจนั้น มาจับหญิงชรา ออก พอตำรวจมาถึง ตำรวจก็บอกกับคนซื้อผักว่า ไม่ว่าใครที่มาซื้อผักของยายชื่น ยายชื่นก็จะนึกว่าเป็นลูก ของตัวเอง เลยจับ มือไม่ปล่อย เป็นอย่างนี้ทุกคน เป็นเพราะว่า แกคิดถึงลูก แกมาก เพราะแกนั้นรักลูกของแกมาก ชายคนนั้น ก็เห็นใจ และไม่เอาเรื่องอะไร กับยายชื่น วันเวลาผ่านไปผ่านไป ยายชื่นก็แก่ชรา ลงทุกวันทุกวัน ชีวิตตั้งแต่ลูกจากไป ยายชื่นไม่เคยรู้เลยว่า ความสุขมันอยู่ตรงไหน วันนี้ก็เล่าให้พวกเราฟังแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าตอนต่อไป